Mi succede sempre così. Mi dimentico delle cose. Mi dimentico sempre delle cose.
Vedi c'è l'omino. Aspetta te,
สวัสดีค่ะทุกคน มาเรส วิ่งไปอัต
e ti viene dietro.
ไปลูก บราโววันนี้มากินข้าวบ้านพ่อกับแม่นะคะพ่อมีอะไรจะอวด
E se prende vento gira qua e là.
<laughs> หุ่นไล่กา
Mi ci ho messo,
พ่อบอกมีอะไรจะอวด
un vaso, vedi? Forse
Funziona
un po' meno sì, però poi ora quando si accorgano che è finto, poi dopo.
<laughs> E funziona quando tira vento, vedi?
Eh, gira in quella, quando gira. Perché
ตอนลมพัดใช้ได้อยู่นะ
l'ho piantato in terra e siccome mangia l'insalata,
โอ้ผักสลัดพ่อสวยนะนี่โตละ
più che altro mangia quella là perché deve
ซื้อต้นมาปลูกนะคะ
essere più tenera quella di là, di questo tipo qui. Deve essere più tenera, quella là in fondo. Questa è una zucca ma non viene perché è troppo presto l'ho messo.
Troppo, sì, è freddo ora, ancora freddo.
Lo so, allora ormai l'avevo di Dio, ce la metto.
พ่อบอกนกนี่มากินนี่ตรงนี้เยอะเลย
Mi mangiano più codesta, vedi?
Davvero?
Qui all'inizio, questa qui all'inizio, vedi?
พูดดีนะ <laughs> Davvero?
Eh.
ใบแหว่งหมดเลย ดูสิ อุ้ยตอนนี้ยังไม่โดนงามเชียว Questa è bella, questa ancora
Sì, ancora non la...
bella.
Ma ora perché ci ho rimesso questo via, allora fai. E non ci vanno perché vedano questo sopra. Ma è un po' già andato.
ต้นหอม มะกอกเริ่มออกดอก พ่อเอามะนาวออกมาแล้ว เมื่อก่อนอยู่ในนี้นะมะนาว ตอนมันหนาว ตอนนี้หนาวแต่ว่าหนาวไม่มาก มันจะหนาวให้ตอนเช้ามืดกับตอนดึกๆนะคะ ตอนนี้ ดกมากอะมะนาวของพ่อ ดกจริงๆ นี่เก็บกินไปเยอะแล้วนะ ดกแบบอลังการมาก แล้วนี่เป็นเขาเรียกอะไรนะ ซีตรัสหรือเปล่าที่ใช้เปลือกนะคะ ที่นี่จะเรียกว่าเชโดร น้ำจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าใช้เปลือกทำอาหาร ดองเหล้าทำกับข้าวทำขนม เปลือกหนามาก ผิวมันจะขรุขระแบบนี้ หอมนะคะ เปลือกมันหอมมากเลย ก่อนจะไปกินมื้อกลางวันมาเดินดูต้นไม้รอบบ้านแม่ดีกว่า นี่กุหลาบหินนะคะกำลังออกดอกเลย ดอกมันเล็กๆ สวยดีนะคะ เป็นพวงๆ อากาศดีแบบนี้นะคะ เขาก็จะออกดอก ที่มันจะไม่ออกดอกมี2ฤดูคือหน้าร้อนกับหน้าหนาวมันจะไม่ออกดอกเลย มันจะออกดอกตอนนี้นะฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่ง อากาศไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่หนาวจัด เนี่ยแม่ชอบมากๆเลยกุหลาบหินเนี่ยแม่มีเยอะมาก นี่กุหลาบหินสังเกตนะคะ แม่จะมีเยอะมากๆ เนี่ยพืชไม้แบบนี้กุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะไม้ประดับพวกปาล์มพวกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ปลื้มเลย โอ้ว่านหางจระเข้ ใหญ่พอๆกับบ้านเราเลย ว่านหางจระเข้นี่ก็ไม่ได้ปลื้มนะแต่ว่ามีไว้เนี่ยมันมีประโยชน์นะคะดูกุหลาบหินของแม่เยอะมากจริงๆแม่ชอบมากเลย คือมันทนทานดูแลง่ายนะคะ ดูดิ เอาไปคือกิ่งที่หักๆเอาไปจิ้มไว้มันก็เป็นต้นใหม่ออกมานะ ว่านหางจระเข้ พันธุ์นี้เห็นเขาบอกว่าใช้ทำเครื่องสำอางนะ เห็นที่นี่เขาใช้ทำเครื่องสำอางนะคะ เรียกกุหลาบหินเห็นไหม เรียบเลยอันนี้ก็ถางใหญ่สวยเลยนะคะ นี่ก็ใช่ เจ้าต้นนี้นะคะกุ๊กไก่ไม่ชอบมันเลยเป็นคนเอามาให้แม่เองนะเนี่ยมันจะมีเง่าอยู่ใต้ดินนะ ฤดูหนาวนี่คือมันตายหมดเลยนะคะพออากาศเริ่มดีขึ้นมันก็จะผุดใบออกมาเดี๋ยวมันจะออกดอกเป็นสีม่วงๆกุ๊กไก่ไม่ชอบไม้พวกนี้นะเพราะว่ามันไม่มีกลิ่นหอมนะคะเป็นคนที่ชอบไม้ดอกที่มีกลิ่นหอม อันนี้ไม่หอมเลยไม่ปลื้ม แล้วก็เจ้าต้นนี้ก็เหมือนกันลืมชื่อภาษาอิตาเลียนไปแล้วด้วยนะเคยมีด้วยนะที่บ้านเนี่ยแม่มีเยอะเหมือนกันนะ ชาวอิตาเลียนนะคะเขาบอกว่าต้นนี้มันกันยุงได้กันแมลงเพราะว่ามันมีกลิ่นฉุนเหม็นนั่นเอง แต่กุ๊กไก่ก็ไม่ปลื้มเหมือนเคยเพราะว่าดอกไม่มีกลิ่นหอม ทุกคนรู้ไหมต้นอะไร มันคือลิลลี่นะคะลิลลี่สีเหลือง แม่เก่งมากเลยนะเจ้าลิลลี่เนี่ยมัน อึดมันอดทนมาก กุ๊กไก่เอามาให้แม่หลายปีแล้วของตัวเองตายไปแล้วนะเพื่อนพี่มิกเนี่ยเป็นคนซื้อให้เป็นของขวัญนะคะตอนที่เขามากินข้าวที่บ้าน ดูสิกำลังจะออกดอก แล้วกุ๊กไก่ก็แบ่งเอามาให้แม่คือมันแยกอะเขาเรียกอะไรงอมันขึ้นนอ มันขึ้นมาใหม่พูดผิดนะคะหน่อมันแยกออกมา มีหลายหน่อก็เลยเอามาแบ่งให้แม่ ซึ่ง ทุกปีนะคะมันจะงอกขึ้นมาแต่ของกุ๊กไก่ไม่อยู่แล้วเพราะว่า มันต้องการแดดเนาะเอาไปไว้ตรงที่ไม่มีแดด มันก็เน่าตายไปนะ แม่เขาเลี้ยงของเขาแบบอู้เจอแดดเจออะไรงามทุกปีเลย แล้วนี่ที่แม่ให้กุ๊กไก่ไป ของกุ๊กไก่ขี้เหร่ขี้เหร่มากเลย เพราะมันชอบแดดนะคะ ชอบแดดเช้าๆเนี่ย แล้วก็นี่กำลังออกดอกที่บ้านก็กำลังออกดอกแต่ใบไม่สวยเท่านี้ แล้วของกุ๊กไก่โดนลูกเห็บไปอะ ใบแหว่งหมดเลยอะนี่ไงนี่ อันนี้ไม่ค่อยโดนแดดนี่เหมือนที่บ้านเลยนี่ อันไหนไม่ค่อยโดนแดดมันจะเขียวหน่อย นี่เขียวจัด อันไหนโดนแดดนี่มันจะแดงๆ สวยมากนะคะ นี่สวยมากๆเลยเนี่ย ต้นยุคค่ะ ซึ่งใหญ่มาก เนี่ยที่เขาขายกันนะ แบบนี้คือ แพงมากนะคะ หลักแสนเลยนะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนี่คือหลักแสนบาทนะ ส่วนเล็กๆข้างล่าง นู่นต้น หอมหมื่นลี้ของแม่ ที่กุ๊กไก่ซื้อหอมหมื่นลี้มาปลูกที่บ้าน เพราะเมื่อก่อนเราเคยอยู่กับแม่เนาะ แล้วติดใจความหอมของมันอะของแม่นี่ต้นใหญ่มากนะ ต้นนี้จะ40กว่าปีแล้วอะไม่ใช่จะ40กว่าปีแล้ว มันโตช้านะคะ เป็นไม้ที่โตช้า โห เวลามันออกดอกนี่หอมสะพรั่งทั้งหมู่บ้านอะ ลองไปดูสวนเล็กๆกัน พ่อมาตามไปกินข้าว พ่อบอกไม่รีบกินเดี๋ยวเขากินหมดนะ
Chiamata?
Sì. Come stai tu?
Diego, dimmi te, eh.
Bene, grazie.
Mi basta, mi basta.
Te, tutto a posto?
Sì, tutto bene, grazie.
Te quanta ne vuoi?
Due palette, vai.
Queste sono le mezze maniche, questa pasta qui.
Grazie, amore.
Ci sta bene.
ดูแม่จัดจานนะคะ แม่รู้ว่ากุ๊กไก่ชอบสีเขียว
Vuoi ancora?
No, no, basta.
Eh? Ne vuoi un'altra pochina?
Basta. No, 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 basta. Grazie.
Mando via, eh?
ช้อนส้อมนะคะ มีด กุ๊กไก่เห็นคุณผู้ชมหลายคนถามเวลาที่พ่อกับแม่ไปกินข้าวที่บ้านว่าทำไม แม่พ่อหรือเดียโก้ชอบใช้ส้อมกินข้าว เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเขานะคะ เห็นไหม ถึงแม้จะเป็นพาสต้าแบบนี้เขาก็ไม่
Ma vi piace?
วางช้อนนะคะ วัฒนธรรมที่แตกต่าง มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ อย่างที่เนี่ย เวลาที่เขาใช้ช้อนนี่คือเขากินซุปอะไรที่เป็นน้ำๆถึงจะใช้ช้อน
Buona è buona, ti preoccupare, ma
ถ้าเป็นชิ้นๆนะคะ ไม่มีน้ำ แม้แต่ข้าวอะริซอตโต้ที่เป็นข้าวกวนเขายังใช้
si mangia sempre bene,
ส้อมกินเลยนะ
casca sempre in piedi.
ซึ่งเป็นวัฒนธรรมนะ
Vabbè,
คะ
a volte no.
No, perché a casa tua no.
เหมือนบ้านเราที่ใช้ช้อนกิน ข้าวอะไม่มีอะไรแปลกนะ
Sì, no, ma per dire, <laughs> si mangia sempre bene.
Perché questa cosa non si fa spesso a casa.
อร่อย มาก
È vero, la pasta
No?
Si mangia altro comunque.
di pesce. No?
Molto buono.
Ti piace?
Sì, ma non
No, perché sì, però.
Ti piace? Ti piace, Juan?
la pasta magari.
Sì.
Molto buono.
Ma questo come secondo, dici?
Oh.
Mm. Come il peperoncino?
La rimangio a te stasera.
Juan, la mangi tesoro, la vuoi finire, eh? Dai.
Allora, ma poi c'è il pesce, eh?
Garba a lei.
Sì, ma mangia anche tu.
E dopo mangia il pesce, vai.
Sì, come preferisci?
Ma il pesce lo mangi anche
Dai,
ย่าบอกให้ หวานกินพาสต้าให้หมดอร่อยมากจริง
Dopo mangia il pesce.
Se ti garba,
Nulla.
Cioè,
Allora, poi di garba.
Passa lì il prezzemolo, vai.
Allora c'è che la mangia.
Ora ho levato il cucchiaino dal coso.
E poi mi dirà il pesce.
อร่อยมากไหมลูก
Pensa, pensa a Edo.
บิดด้วยบิดด้วยเหมือนบิดผ้า เออบิดด้วยเออมันจะได้ไหลออกให้หมด
Eccolo, eccolo.
Vai,
Vai giù da Diego, facci dare lo sciottino del tuo affettato, vai.
non c'è più nulla. Ah, vai, amore. Vieni, vieni.
ปลานะคะเป็นเมนูปลาอบ
Che hai fatto, va?
ปลาอบก็จะใส่พวกกระเทียมโรสแมรี่แล้วก็มะนาวนะคะ
Allora, il limone
ยัดลงไปในท้องปลา
e questo ci sono.
กุ๊กไก่เพิ่งแกะไป
Per mangiare.
น่ากินมาก
Vai.
Vai.
Adesso anche rotto.
Metti appoggiala qua sopra, eh.
ผู้ช่วยพ่อครัว
Ce l'ho sull'unto, no?
La vuoi strizzare?
No, no.
Dai, qui c'è il limone.
Vai.
Limone se tu porti pesci
Ora si porta anche il pesce.
non serve.
Il prezzemolo non serve più.
Questo lo tolgo perché tanto.
Aspetta.
Oh, scusami.
Scusami.
Prezzemolo non serve più, no?
Quello ormai.
Vieni, mamma, vai. Andiamo, video, video.
Grazie. แล้วก็มีผักอบด้วย แม่เปิดไข่แล้วที่ได้มาจากพาสควานะเอ้ยได้มาจากวันอีสเตอร์นะคะคุณอาให้มา
Ma questo è cioccolato.
Cioccolato.
เป็นเชฟที่ทำช็อกโกแลตที่ได้รับรางวัลนะคะช็อกโกแลตอร่อย
Sì. Ecco.
อร่อยที่สุดในโลกแม่พาแล้ว
Ah, guarda, guarda, guarda carino, cosa c'è?
มีของขวัญข้างใน ด้วย
Cos'è una collana?
ปอตาเคียเว้ย
Articolo di bigiotteria realizzato artigianalmente. Fammi vedere.
อะไรสักอย่าง
Oh, lo dai alla Matilde, non so.
Fammi vedere.
ดูนะดูเขาทำมาอย่างสวยได้รับรางวัลระดับโลกนะคะนี่อยู่ใกล้อยู่ในจังหวัดของเรานี่เอง
Ah, è un po' di. Ah, ma guarda.
ที่ทำช็อกโกแลตอร่อยที่สุดในโลก
Però mi piace ancora.
ก็อร่อยอ่ะ อธิบายไม่ได้มากกว่านี้เพราะว่า ไม่ใช่คอช็อกโกแลตกุ๊กไก่ได้รสชาติของช็อกโกแลตที่มันมีคุณภาพอ่ะตอนนี้อธิบายได้แล้วคือรสชาติที่มันเหลือบนลิ้นเรามันมีความขมนิดๆแหละปกติช็อกโกแลตนมทั่วไปอ่ะมันจะไม่มีรสชาตินี้แต่อันนี้คือมันได้แบบช็อกโกแลตเข้มข้นอ่ะแต่เป็นช็อกโกแลตนมที่อร่อยกำลังดีนะ
Come io, uguale.
ขนาดไม่ใช่คอช็อกโกแลตพอ อธิบายได้นะ
La volete
ก็อร่อย
sentire un po' di cioccolata dello Slitti?
สมกับ
È buonissimo, eh?
รางวัลของเขา เนาะ
Ma
Vai, vai a fare il video, vai.
Vieni con me, vieni con me, andiamo, andiamo fuori.
Vai, vai con Q, vai, vai.
Andiamo fuori. Vado, eh?
Vai con Q, vai,
Guarda solo
Vado, eh?
tanto lo vedo.
Vado, eh?
e poi c'è tutti i fogli, sì che domani
Vieni, andiamo.
Che tutto,
Va, andiamo, andiamo. Bravo. อิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปถ่ายวิดีโอที่สวนต่อดีกว่าอาเรส เดี๋ยวไปดูเต่าดิออกมายัง อึ๊บ เนี่ยนี่ มันอยู่ในบ้านนั่นเลยอ่ะดูสิ อุ้ยลมพัดหนาว เนี่ยชอบต้นอันนี้มากเลยใบสีมันสวยอ่ะสีเขียวกำลังสวยเลยเขียวอ่อนๆ นี่ที่แหวนพูดค้างไว้เมื่อกี้นี่คือดอกมะลิดอกมะลิฝรั่งนะคะกลิ่นเวียนหัวมากไม่ชอบเลยเหม็น ดอกแปลงล้างขวด กำลังเป็นช่อเชากำลังเป็นช่อเลย กุหลาบต้นนี้ เกือบ10 ปีแล้ว สวยมากนะคะเนี่ยเชื่อไหมเอามาจากกิ่งเดียวแบบนี้เลยนะเนี่ย ที่บ้านเราก็มีต้นหนึ่งแต่ตรงนี้งามมากเพราะว่ามันโดนแดด พ่อเอามาปลูกไว้ตรงนี้เอามาจากโรงเรียนน้ำหวานเนี่ยตอนที่น้ำหวานเรียนมัธยมต้น ออกดอกสีขาวสวยมาก สังเกตนะคะบ้านที่นี่มันจะเป็นบ้านบนภูเขาเนาะตรงนี้จะต่ำหน้าบ้านจะต่ำแล้วก็จะไล่ระดับขึ้นไปนะคะ ไล่ระดับขึ้นไปจนข้างบนนู่น เนี่ยกุหลาบหินของแม่ มีทุกที่จริงๆ แล้วก็ดอกพันเสนะคะกินได้นะเนี่ย น่ารักจัง ดอกนี้น่ารักมากเลยดูสี ขึ้นเองนะคะนี่เมล็ดมันกระเด็นลงมาข้างล่าง ตรงนู้นก็มี เกิดจากเมล็ดที่มันกระเด็นออกทั้งนั้นเลยนะกระเด็นออกจากฝักมันเนาะเวลาหน้าร้อนมันจะมีกระเปาะ แล้วเมล็ดมันแตกมันก็กระเด็นเมื่อก่อนแม่ซื้อมาปลูกในกระถางจำได้ตรงเนี้ย แต่พวกนี้เป็นพันธุ์ที่เกิดตามธรรมชาตินะดอกเล็กนะคะ เนี่ยในป่าก็มีนะแบบเนี้ยคือพันธุ์ธรรมชาติเลยแล้วมันจะมีสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ใหญ่ดอกมันจะใหญ่มาก นี่ต้นอะไรไม่รู้กุ๊กไก่จำชื่อไม่ได้แม่เคยบอก มีดอกสีม่วงๆสวยดีเหมือนกัน <laughs> นี่ มันมีไอ้นี่แน่เลยเหมือนเป็นฝักอะไอ้ต้นเนี้ย แล้วมันก็แตกมานี่เมล็ดกระเด็นมาในกระถางนี่มาขึ้นอีกนี่กระเด็นตรงนี้อีก ขึ้นง่ายนะคะนี่ก็มะลิฝรั่ง หอมหมื่นลี้ต้นยักษ์นี่เห็นไหมทุกคนมันก็มีดอกแหละตอนนี้ นี่ดอกจุ๋มจิ้มเล็กๆนี่นะคะ แต่ว่ามันจะไม่บานหรอกแล้วมันจะไม่หอมด้วยออกดอกช่วงเนี้ยออกมานิดๆหน่อยๆไม่หอมไม่ดกเดี๋ยวก็โรยนะคะ ต้องมาดมใกล้ๆถึงจะมีกลิ่น เดโก้กลับแล้ว